สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับพี่มาวินเจ้าเก่านะครับ เดี๋ยวเฮียอย่าเพิ่งแกะ บอกก่อนอันนี้วันนี้เฮียทำอะไร
มา unbox
unbox
ไม้ไซโลกับไม้ glockenspiel ครับ
อ่าไม้ Xylo glockenspiel ยี่ห้ออะไรครับ
ของแบรนด์ Artifact
อ๋อ
Percussion ครับ
ของประเทศอะไรพี่อเมริกา
อเมริกาอเมริกาครับ
ครั้งแรกเลยป่ะ
เป็นไม้ใช่อ่า
มีใครเคยสั่งไหมในไทย
ยังไม่เห็นนะฮะ ยังไม่เคยมีใครเห็นใช่
ยังไม่เห็น ไม่เคยเห็นเลยอะพี่ เย็ดเด้ออ่ะ
ใช่ครับผม
มาครับ
ก็ความพิเศษของแบรนด์นี้ก็คือเป็นไม้ที่แบบว่า เป็นไม้ handmade นะครับผม สั่งไปก็ต้องรอออเดอร์ประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนแล้วแต่คิวว่ายาวแค่ไหนนะครับผม
อ่า สั่งตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
อันนี้ก็สั่งไปตั้งแต่ประมาณกลางกุมภาของปีนี้นะฮะ
อืมไม่อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับท่านผู้ชม สั่งไปเมื่อประมาณวันที่สิบเจ็ด สิบแปดกุมภาเนี่ยเพิ่งมาถึงไทยเมื่อวานสดๆร้อนๆครับ handmade จัด
เดี๋ยวมาดูกัน
ก็ ใครสนใจก็ลองไปติดต่อสอบถามได้นะครับ ยี่ห้อ Artifact Percussion ครับ ตอนแรกผมอ่าน Activate อ่ะวันนี้ก็จะมีมีพิธีกรร่วมด้วยหรือว่าเป็นสักขีพยานน้องก้านนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับผมน้องก้านกัลยาครับผม
นะครับ น้องก้านกัลยานะครับ ตอนนี้น้องก้านก็ปีสาม
ใช่ครับปีสามครับ
เพิ่งจะเข้าไปนะครับแกะมาแกะกล่องนะครับ
อยู่ข้างในครับผม
วางเป็นพื้นที่ระเบียบนะครับ โอเค ข้างในมีไม้ อันนี้คือ
ไซโลครับ
ไซโลโฟน
นี่ก็ นี่ไม้ bell ครับ
อันนี้ใบ bell bell ไม่อยู่ในห้องนี้นะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวค่อยไปอีกห้องแล้วกัน
อันนี้ก็ไซโล
ไซโล หัวยาง เข้าใจว่าหัวยางนะ
นี่อลูมิเนียมครับ
อลูมิเนียมสองคู่ครับ เห็น
เป็นสำหรับถ่ายรูปอะไรแบบนี้ครับหรือว่าแบบ
ครับลม
sorcerer ก็ได้ฮะท่อนปัดๆเอาเมื่อกี้ไปเห็น
อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปใส่อินเสิร์ต
เห็นในคลิปมา อันนี้ก็ไซโลเหมือนกันครับ ก็จะมีไซโลสาม
ไซโลสาม
แล้วก็ bell หนึ่งคู่กับอีกหนึ่งเซตนะ
อ่าก็รวมเป็นทั้งหมดหกคู่ อันนี้ก็คือใบ
นี่ไป thank you มี
อันนี้คือใบเสร็จนะครับ
thank you ด้วย
นะ thank you สุภาวรอ๋อ
อ๋อ โอเคครับ
สุภาวรคือเอบริษัทที่ผมชิปปิ้งให้ อ่าขอดูหน่อย อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับว่าแบบเออสั่งอะไรไปบ้าง อันนี้จริงๆเออผมไม่ได้สั่งผ่านเว็บไซต์โดยตรง
มีสติ๊กเกอร์แถมมาให้ด้วย
อ่ามีติ๊กเกอร์ขอแล้วกัน
เอาไปเลย
โอเค เย้อย่าให้นะครับ Artifact Percussion เอาไปติดกองดีกว่า อ่านี่ก็จะมีเป็นรายละเอียดนะครับ ก็เป็นจริงๆไม้ยี่ห้อเนี้ยสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างนึงคือเขาตั้งชื่อให้ไม้แต่ละคู่นะเฮีย เช่น
เออ
อันโอพุทสีฟ้า อ่าเขาเรียกเขาเรียกเอพุทอาพุทอะไรผมเรียกหรอกต่อไปไลล่า hybrid rubber น่าจะสีผมเดาว่าสีชมพู ต่อไปอะไรวะเดลฟินัส อะไรวะ เออ ช่างมัน ต่อไป Eridanus Phonic Rattan ทั้งหมดก็ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ตีสักสองร้อยเหรียญก็ประมาณ หกพันกว่าบาท
ไม่ถูกนะครับ แบรนด์นี้ไม่ถูกนะ
ไม่ถูก
คู่หนึ่งก็ตกประมาณเกือบสี่สิบเหรียญ
ใช่แต่ว่า แต่ว่าค่าส่งมาไทยเนี่ยถูกมาก เพราะว่าตอนที่สั่งอ่ะ มันมี shipping free shipping พอดี ราคาสั่งกี่คู่ขึ้นไปเนี่ยจำไม่ได้ แต่ว่าโอเคเขาส่งใน ยู เอส ฟรี แล้วพอส่งมาไทยเนี่ยราคาแค่ สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ
ครับ
โอเค ต่อไปเฮียก็จะมาลอง unbox กันแล้วนะครับ
แกะเลยเหรอ
เดี๋ยวเลย อยากลองคู่ไหนมาล่ะ
อยากลองไซโล เดี๋ยวลองไซโลก่อนแล้วกัน
อ่ะ อันนี้คู่แรก สีชมพู
มันคืออะไรอ่ะ
จำไม่ได้ Hybrid Rubber ผมเดา
อ๋อนี่นี่นี่
อ่ะ ไลล่านะครับ Rattan ทั้งหมด Rattan หมดเลย ไม่มีอะไรเป็นไม้ birch เลย
รัดกันเลย
ใช่ไหมใช่
ไม่มี ไม่มี
อ่ะ ก็จะแนวแนวแบบ
วอมวอมใหญ่ๆ
soft ไม่ไม่ soft มาก อ่ะ
เสียงใหญ่ๆ warm warm นวลๆนะ ไม่ได้ แล้วก็ ส่วนตัวรู้สึกว่ามันเด้งด้วยความเป็นมีส่วนใช่ไหมมันเป็น medium rubber
เม็ดอา medium to hard
อื ม เออ มันเด้ง รู้สึกว่ามัน feel ตีมันเด้งอะ
แบบแต่ง
อืม รู้สึกว่าไม้ค่อนข้างเด้งดีแล้วก็
ค่อนข้างเด้งอ่ะ
เสียงอุ่นๆ ใหญ่ๆครับผม
นูนใหญ่
ครับผมเดี๋ยวลองไปดูคู่ต่อไปนะครับผม
คู่ต่อไปคือสีฟ้า สีฟ้าคือ
อันเนี้ย
อาพุธอาพุธ
นี่นี่
อ้าวไม่ใช่ Union Blue อ่ะมันสีฟ้าแม่ง
เออน่าใช่แล้วเออ นั่นแหละ นั่นแหละ
แต่เอกสารแม่งก็เป็นสีขาวดำเลยนะ ดูไม่ออกเลยเฮียเลย
ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น
อ่ะผมว่าคู่นี้แล้วกันนะอาพุธอ่ะเอพุธมีเขียนไหม ไม่มี
ไม่มี อันนี้ไปที่ไปดูมาคือ เหมือนมันในเว็บมัน require แบบสำหรับ Pocky and Bass อะไรแบบเนี้ย
อ่ะพอที่เอ็นเบสครับ
ส่วนตัวใช้พวก Malletech โอ อาร์ สามสิบเก้า มา แล้วรู้สึกว่าแบบมันเริ่มจำเจไปแล้ว
อ่า
อยากได้อะไรที่มันแบบ sound ใหม่ๆแล้วมาลองกันว่ามันจะ มันจะใหม่ไหม
อ่าโอเค
feeling ในการตี
คือเบื่ออันเก่าแล้วว่างั้น มา
แต่ก็จำไม่ค่อยได้แล้วมันยังไงมันต้อง Pocky and Bass
ตึ๊ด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 เอ้ย ไม่เร็วนะ คิดว่าไง
ค่อนข้างมีน้ำหนักครับผม
อ่า
เด้งดี
เด้งดี
คือคือคือไม่รู้สิรู้สึกว่าไม่รู้คิดไปเองป่ะนะว่า ก้านมันอะไซส์ค่อนข้างเท่ากันเลย
อืมคือน้ำหนักหมายถึงว่าน้ำหนักเท่าหรือว่าหรือว่าขนาดมัน
แทบจะใช่ ขนาดด้วยแล้วก็ feeling ความ flexible ของแต่ละข้าง
ครับ
อันนี้ไม่รู้เหอะป่ะนะแต่แบบรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างแบบเหมือนกันมากเลยทั้งสองข้างนะ
แบรนด์นี้ handmade ทุกคู่นะครับ อาจจะเป็นเขาอาจจะคัดเลือกมาให้ อืมชอบนะแต่ว่า เออไม่ค่อยได้ยินเสียงไม้แบบนี้มันอารมณ์แบบจะชัดๆแบบเล็กๆอ่ะใช่ไหมไม่ค่อยไม่เต็มเท่า โอ อาร์ สามสิบเก้า ขนาดนั้นป่ะ
ส่วนตัวรู้สึกว่า sound มัน น่าจะ direct กว่ามันมันแหลมกว่า
อ่า
รู้สึกว่ามันน่าจะพุ่งกว่าแหละไอไอ
อืม
ความรู้สึกเวลาตีว่าสามเก้าก็คือมันจะเป็นแบบ บานบานออกมันบานออกข้างอ่ะไม่รู้สิไม่รู้เหมือนกันเสียงมันจะบานออก
อ่า
อ่า
อันนี้มันแบบเป็น
เออมันแบบเป็นก้อนๆออกมา
อ่าโอเคครับ ต่อไป
อันนี้อีกคู่หนึ่ง
นี่ทำมึงมาทำอะไร
ผมมานั่งฟัง sound ครับเผื่อซื้อในอนาคต
โอ้ อ่า
อันนี้ อะไร black วะ มี black ปะ
Phonic เหรอ
Phonic คืออันนี้จำได้ว่า
Phonic
Phonic คือสีแดง
งั้นก็คือ Very Hard Delphinus มันก็ไม่บอกด้วยนะว่าสีอะไรอ่ะ
บอกได้ครับ
มันขาวดำด้วยอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ อันนี้มันไปดู คล้ายๆคู่เมื่อกี้เลย light กว่าเอาเป็นว่า
ไลท์กว่า มันถึงเสียงหรือน้ำหนัก
เสียงด้วยแล้วก็ weight ด้วย
ครับ
คล้ายๆนั่นน่ะถ้าเกิดใครมี โอ เอส โอ เอส ที่เป็น ริมเหลืองอ่ะคล้ายๆกัน
โอ เอส ประมาณสามสี่ป่ะแถวๆนั้นไหม
ไม่รู้กันที่รีสีเหลืองอ่ะหัวขาวๆสีเหลืองอ่ะเออ
หัวขาวสีเหลืองโอเคอ่านึกออก
feeling คล้ายๆกันครับแต่อันนี้อาจจะรู้สึกว่า
อ่า
ใหญ่กว่าหน่อยใหญ่กว่าหน่อยแล้วก็ requirement excerpt ต่างๆมันมันคล้ายๆกันหมดเลยถ้าเกิดเข้าไปดูในเว็บจะรู้ว่าไม้ของ Inno ก็จะมีเขียนเอ่อ
อืม
ว่าไม้แต่ละไม้สร้างมาเพื่ออะไรเหมือนกัน
ครับ
iOS นั้นก็ไอสีเหลืองนะมันก็แบบ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Porgy and Bess เหมือนกันคู่นั้นกับ Exotic Bird ไอคู่นี้ก็ Exotic Bird แต่
อ่า
แต่ตีไม่เป็นครับ
โอเคครับ
Exotic Bird
ไม่เป็นไรครับ
ก็สำหรับไซโลก็ประมาณนี้ครับที่เหลือเป็น bell นะอีกสามคู่
เบล เฮ้ยได้เหมือนกัน
หืม
ได้เหมือนกัน
อย่าเลยดีกว่าไปไปลองไปลองเสียง bell เลย
<laughs> อ่าไม่แนะนำนะครับก็ถึงไม้มันจะกลมเหมือนกันเนี่ยเป็นพลาสติกเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าพยายามแยกแล้วกันว่าอันไหนคือไม้ไซโลโฟนไหนคือไม้ bell นอกจากว่าเขาผลิตมาให้แบบ ได้ ได้แบบทั้งคู่แต่ว่าอย่างอันเนี้ยอ่ามันเป็นหัวอลูมิเนียมใช่ป่ะก็ไม่เหมาะที่เอามาเอามาตีไซโลนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ไม้อาจจะทำให้คีย์เสียหายได้ต่อให้คีย์ทำจากพวกคีย์สังเคราะห์อะไรเงี้ยก็ไม่ควรนะครับประมาณนี้ จะไปลอง bell ไหมพี่ ทันอยู่
เบลอยู่ไหนอะ
bell อยู่ห้องห้องนู้น
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม
เราก็ว่ากันถ้าถ้าคลิปนี้จบเลยแปลว่าไม่ได้ไปลองนะครับแต่ถ้าคลิปนี้มีต่อก็แปลว่าไปอีกห้องหนึ่งโอเคครับอันนี้ก็คือสำหรับไม้ไซโลโฟนนะครับอีกอีกครั้งหนึ่งอ่าสามคู่หกคู่รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเหรียญ ตีเป็นกลมๆสองร้อยเหรียญประมาณสาหกพัน ประมาณนั้นแหละหกพันกว่าๆครับหกเจ็ดพัน แย่
โอ้
<laughs> โอเคครับประมาณนี้ขอบคุณครับ
ตายละ
อันนี้มาต่อมานะครับก็เพิ่งได้ bell มาลองนะครับวันนี้ก็ค้างจากเมื่อวานเมื่อวานเฮียลองไม้ไซโลโฟนไปแล้ว แต่ว่าเหลืออีกสามคู่ที่ไม่ใช่สามคู่ดิเหลืออีกสอง สองรุ่นที่ยังไม่ได้ลองแต่ว่าเป็นไม้ Glockenspiel นะครับก็อันแรกอันนี้ก็จะเป็นไม้ เอ่อเรียกว่ารุ่นอะไรนะ
โฟนิก
โฟนิกอ่ะเอ่อเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็เป็นหัวพลาสติกธรรมดาอาจจะเป็นหัวแก้วก็ได้
อ่ามันอ่าในคลิปเขาโปรโมทเพลง Sorcerer ช่วงต้น
โอซเลอร์อ่ะไหนลองดูซิเอาท่อนแรกก่อนรถปีขออภัยนะครับ อ่ะอันนี้ท่อนช้าลองท่อนเร็วดู โอเคได้ละ อ่ะประมาณนี้กันลองเฉยๆก็เท่าที่ลอง ไม่เร็วนะหมายถึงว่าน้ำหนักอย่างที่เฮียบอกเมื่อวานคือน้ำหนักสองข้างเท่ากัน แต่นี้คือ อืมเท่ากันจริงๆแล้วก็บวกกับด้ามที่ยาวผมรู้สึกว่าตีง่ายหน่อยมีแบบมีแรงเด้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ผ่านไปแล้วเหลืออันสุดท้ายอันนี้คือไม้
อลูมิเนียมครับ
อลูมิเนียมอันนี้เหมาะกับพายออฟลม
แล้วโล Sorcerer ก็ได้ Sorcerer ท่อนต่ำเมื่อกี้ก็ใช้ได้
ท่อนปั่นอ่ะลองท่อนปั่นกันนะคู่เดียวก่อน
ตอนซ้อมอย่าลืมใส่ earplug ด้วยกันนะครับน้องๆหนูๆ
ได้ได้ เฮ้ยโอ้ดีว่ะ อะไรวะ เฮ้ยเคลียร์นะ ถ้าเล่นเป็นเจ็ดฟุตล่ะ ไม่เร็วเลย เคลียร์เลย เอาพาลง ไม่เอาวะ
จอ ลา
สักอย่าง ไม่ไม่เร็ว เสียงเคลียร์นะ ชอบนะ จริงๆเล่นโซเลอร์ตั้งแต่ต้นยัง ผมว่ายังได้เลย แต่ว่าผมเป็นคนส่วนใหญ่เวลาใช้ไม้เบลหรือไซโลผมจะชอบไม้สั้น แต่ว่าถ้าลองจับยาวขึ้นหน่อย ได้เลย ไม่เร็วไม่เร็วเลย ครับก็ ถือว่าปิดคลิปได้แล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไม้ยี่ห้อ Artifact Percussion นะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปเอ่อรีวิวแรกหนึ่งเลยรีวิวแรกของไทยเพราะว่าเฮียเนี่ยสั่งมาคนแรกเพราะไม่มีใครเคยสั่ง สองก็คือเป็นการ มันก็คือข้อแรกแหละคือมัน premiere ในไทยไปในตัวทั้งแบบไม่มีใครเคยสั่งมาก่อนด้วย แล้วก็ไม่มีใครเคยรีวิวมาก่อนด้วยในประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของคลิปนี้นั่นก็คือเฮียมาวินนะฮะนะครับที่สั่งไม้มานะครับ ก็ใครที่อยากสั่งซื้อก็ลองสั่งไปที่ในเว็บไซต์ด้านล่างนะครับ ผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดอะไรว่างว่าไม้แต่ละคู่ที่สั่งมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็เฮียมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ตอนนี้เฮียกำลังอยู่หลังกล้องครับ เฮียมีอะไรครับ
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ก็แค่จะฝากว่า อย่าลืมใส่ earplug กันด้วยนะครับน้องๆหนู
อ่าใช่อย่าลืมใส่ earplug นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยคือมันมันแอบลั่นนะแต่ว่าแต่ว่าที่ที่แปลกใจคือปกติเวลาเจอไม้แบบหัว
ๆจะได้ save เสียง
brass หรือหัวอลูมิเนียมเนี่ย เวลาเจอแล้วผมรู้สึกว่าเสียงแม่งลั่นมาก แต่คู่เนี้ย เออผมไม่รู้สึกว่ามันแบบมันลั่นมากเลยคือมันพอดีนะ
ส่วนตัวคิดด้วยว่าอาจจะด้วยน้ำหนักมัน light กว่าคู่ทั่วๆไปด้วยมั้ง
ใช่ ใช่เวลาเจอส่วนใหญ่มันจะ
น้ำหนักมันค่อนข้างแบบไม่ค่อยหนักอ่ะ
อืม ทั้งหัวด้วยทั้งไม้ด้วยรู้สึกว่าเออมันพอดีนะ ก็ก็เหมาะก็ไปลองไปลองซื้อกันดูนะครับ เพราะว่าในไทยเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มมีหลาย ๆ ยี่ห้อที่หลาย ๆ คนเนี่ยสั่งมาใช้บ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ อ่า Innovative ยี่ห้อ Vic Firth หรือว่ายี่ห้อ Paywood ตอนหลังก็มีอ่ามีเฟียมาบ้างแล้วมี Malletech มาบ้างแล้ว แล้วก็มีเนี่ยล่าสุดเลยก็คือ Artifact นะครับ ก็ ลอง ลองไปอ่านดูลองไปศึกษาหาข้อมูลดูจาก YouTube ก็ได้หรือว่าจากคนที่มีก็ได้ว่าไม้ที่เขาสั่งมาเนี่ยมันมัน work แค่ไหน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ในไทยปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่มีร้านที่ขายไม้ mallet percussion โดยเฉพาะเลยเนี่ยให้เราได้ลองกันก็ เวลานี้ก็ไปลองสอบถามกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ